สวัสดีค่ะ หลายคนเลยนะคะ ฝันอยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน หรือว่าอยากเกษียณเร็วๆ แต่เออก็มักจะคิดไปก่อนว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าเราไม่ได้รวย ไม่ได้มีรายได้เยอะๆ หรือว่าต้องรออีกนานมากๆเลย วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันค่ะว่า ความคิดแบบนั้นนะคะมันอาจจะเป็นแค่เหมือนเป็นความเชื่อที่จำกัดตัวเราเองอยู่ก็ได้นะคะ คือข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนมุมมองเรื่องเงิน เรื่องการใช้ชีวิต หรือแม้แต่ความสุขของเราไปเลยก็ได้ค่ะ การคุยกันวันนี้เราจะพาไปเหมือนไปทลายกำแพงความเชื่อผิดๆกันนะคะ ทั้งเรื่องรายได้เรื่องหนี้สิน แล้วก็จะทำความเข้าใจพลังที่แบบมหัศจรรย์มากๆ ที่เรียกว่าตัวคูณเงิน
ครับ หรือการทบต้นนั่นเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีวิธีตรวจสุขภาพการเงินส่วนตัวที่เอาไปทำตามได้จริง กลยุทธ์จัดการหนี้แบบฉลาดฉลาดนะคะ แล้วก็แนวทางการลงทุนที่ง่าย ๆ แต่ได้ผล รวมถึงไอเดียสนุกๆ อย่างการทดลองใช้ชีวิตที่อาจจะช่วยเร่งให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นค่ะ
ครับ คือประเด็นสำคัญเลยนะครับ การมีอิสรภาพทางการเงินเนี่ย จริง ๆ ไม่ใช่เรื่องของโชค หรือว่าต้องมีรายได้สูงมากๆเสมอไป แต่มันเป็นเรื่องของความเข้าใจ การวางแผน แล้วก็เอ่อการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอครับ ข้อมูลที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็มาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ ผ่านการศึกษามาแล้วนะครับ จะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้น แล้วก็มีแผนที่เอาไปปรับใช้ได้จริง ๆ ครับ
ดีเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ความเชื่อแรกเลยที่ว่า ต้องรวย ต้องมีรายได้สูงมากๆ เท่านั้น ถึงจะมีอิสรภาพทางการเงินได้ อันนี้จากข้อมูลที่เรามี คือไม่จริงเสมอไปใช่ไหมคะ มีตัวอย่างที่น่าสนใจมากเลย คนที่รายได้ประมาณ ห้าหมื่น เหรียญต่อปี ถ้าเขาเก็บเงินแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือปีละ ห้าพัน เหรียญทำไปเรื่อยๆ สี่สิบห้า ปี คิดแลกง่ายๆ ก็ดูเหมือนจะได้แค่ สองแสน กว่าเหรียญ แต่ว่ามันมีพลังอะไรบางอย่างที่ทำให้เงินก้อนนั้นกลายเป็น สามจุดสี่ ล้านเหรียญได้ อันนี้มันยังไงเหรอคะ
อ๋อ ครับ พลังที่ว่านี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย มันคือสิ่งที่เรียกว่า ตัวคูณเงินหรือ money multiplier หรือที่เราคุ้นกันดีในชื่อ พลังของการทบต้น หรือ compounding นะครับ สิ่งที่มันน่าทึ่งจริง ๆ ไม่ใช่แค่ว่าเงินมันเพิ่มขึ้นได้นะ แต่คือความจริงที่ว่า ความมั่งคั่งส่วนใหญ่ตอนปลายทางเนี่ย มันไม่ได้มาจากเงินที่เราเก็บไปตรงๆ แต่มันมาจาก เอ่อ เหมือนเป็นลูกหลานของเงินก้อนแรกที่เราใส่เข้าไปมากกว่า อย่างตัวอย่าง สามจุดสี่ ล้านนั่น เงินต้นจริง ๆ อาจจะแค่ สองแสน กว่าๆแต่ที่เหลืออีกตั้ง สาม ล้านกว่าบาทเนี่ย มาจากการที่เงินมันทำงานหนักให้เราเองครับ นี่คือพลังที่แบบเปลี่ยนเกมได้เลยนะครับ แล้วมันก็เชื่อมกับนิยามของอิสรภาพทางการเงินด้วย คือจริง ๆ แล้วเนี่ย อิสรภาพทางการเงินหรือ financial freedom เขาได้วัดกันที่ตัวเลขรายได้นะครับ แต่วัดจากค่าใช้จ่ายของเรามากกว่า ในแหล่งข้อมูลเขามีแบ่งเป็นเลเวลไว้ เจ็ด ขั้น ซึ่งขั้นสูงสุดคือเลเวล เจ็ด เนี่ย หมายถึงการที่เรามีสินทรัพย์ลงทุนที่มันสร้างกระแสเงินสดให้เราได้ หรือว่าเราเอามาใช้จ่ายได้ ซึ่งมันต้องครอบคลุมค่าใช้จ่ายรายปีของเราได้ถึง ยี่สิบห้า เท่า
ยี่สิบห้า เท่าของค่าใช้จ่ายรายปีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราคุมค่าใช้จ่ายได้ดี มีวินัยในการออม ถึงแม้รายได้อาจจะไม่สูงเท่าคนอื่น ก็สามารถไปถึงเลเวล เจ็ด ได้เหมือนกัน แต่ตัวเลขเป้าหมายของแต่ละคนก็จะต่างกันไปตามไลฟ์สไตล์ ค่าใช้จ่ายอะไรพวกเนี้ยนะครับ
อืม ประเด็นเรื่องค่าใช้จ่ายนี่สำคัญมากเลยนะคะทำให้เห็นภาพเลยว่าคุมรายจ่ายนี่ก็สำคัญพอๆกับหารายได้เพิ่มเลย แล้วก็มีความเชื่ออีกอันหนึ่งที่เหมือนเป็นโซ่ตรวนเลยนะคะ คือหนี้สินเป็นเรื่องปกติ ใครๆก็มีกัน ความคิดแบบนี้มันมันอันตรายยังไงคะ
อันตรายมากครับ เพราะว่าหนี้สินเนี่ยมันก็เหมือนสมอเรือเลย ที่คอยถ่วงเราไว้ทำให้การเดินทางไปสู่แต่ละเลเวลของอิสรภาพทางการเงินเนี่ยมันช้าลง ยากขึ้น ลองนึกภาพตามนะครับ ทุกบาทที่เราจ่ายดอกเบี้ย หรือว่าจ่ายคืนเงินต้นเนี่ยมันคือเงินที่ไม่ได้ไปทำงานเป็นตัวคูณเงินให้เรา
อ๋อ ใช่ใช่
ยิ่งไปกว่านั้นหนี้มันยังไปเพิ่มยอดค่าใช้จ่ายรายปี ที่เราต้องเอา ยี่สิบห้า ไปคูณ เพื่อหาเป้าเลเวล เจ็ด อีก
อืม
สมมติถ้าเรามีหนี้ต้องจ่ายเดือนละหมื่นบาท เป้าหมายเงินลงทุนสำหรับเลเวล เจ็ด ของเราเนี่ยจะสูงขึ้นทันที สาม ล้านบาทเลยนะครับ
โอ้โหสามล้าน
ครับ เฉพาะส่วนที่ต้องมากลบหนี้นะครับ ยังไม่รวมค่ากินอยู่เลย เพราะฉะนั้นการจัดการหนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้วล่ะครับ แต่เป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนเลย
ฟังดูแล้วการเข้าใจเรื่องตัวคูณเงินนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ นะคะ มาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ ที่เปรียบเทียบว่าเงินที่เราออมหรือลงทุนเนี่ยเหมือนพนักงานที่ขยันมากๆทำงานให้เรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด แถมยังชวนเพื่อนๆ ที่เป็นเงินก้อนใหม่มาร่วมทีมอีก ฟังดูดีมากเลยค่ะ ขยายความตัวอย่างเดิมเมื่อกี้นิดนึงได้ไหมคะ ถ้าสมมติเราลดการออมลงเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ล่ะคะ จะเป็นยังไง
ได้เลยครับ แม้จะลดการออมลงเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ ห้าหมื่น เหรียญต่อปีนะครับ ก็คือประมาณเดือนละ สองร้อยแปด เหรียญ ถ้าทำต่อเนื่อง สี่สิบห้า ปี เงินต้นจริง ๆ ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย คือราวๆแสนกว่าบาท แสนนิด ๆ นะครับ แต่ด้วยพลังทบต้น มันสามารถงอกเงยกลายเป็น หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเหรียญได้
โอ้โห จากแสนกว่าเป็นล้านเจ็ด
ใช่ครับ เห็นไหมครับว่าเงินต้นจริง ๆ เป็นแค่ส่วนเล็ก ๆ เอง ส่วนที่เหลือเกือบ หนึ่งจุดหก ล้านหรือเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย มาจากพลังทบต้นล้วนๆ กุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกพลังนี้ได้จริง ๆ ก็คือเวลาครับ เวลาเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทรงพลังที่สุดเลย ยิ่งเราให้เวลากับเงินของเราทำงานนานเท่าไหร่ ผลลัพธ์มันยิ่งทวีคูณแบบก้าวกระโดดเลยครับ การเริ่มต้นช้าเนี่ยมันมีต้นทุนที่เรามองไม่เห็น แต่ว่ามันสูงมาก ในแหล่งข้อมูลมีตัวอย่างเปรียบเทียบชัดเจนมากครับ การเริ่มลงทุนช้าไปแค่ปีเดียวเนี่ย อาจจะทำให้เราเสียโอกาสสร้างความมั่งคั่งในอนาคตไปได้ถึงแสนห้าหมื่นกว่าเหรียญ
แค่ปีเดียวเนี่ยนะคะ เสียไปเป็นแสนเลย
ใช่ครับ หรือกรณีคลาสสิกเลยของซามันธาที่เริ่มออมเงิน สิบ ปีแรกแล้วก็หยุดไปเลย เทียบกับวิลเลียมที่เริ่มช้ากว่า สิบ ปี แต่ว่าออมต่อเนื่องไปอีกตั้ง สามสิบห้า ปี ผลสุดท้ายซามันธากลับมีเงินมากกว่ามาก ทั้งๆที่ใส่เงินต้นน้อยกว่าวิลเลียมอีกนะครับ
โห เพราะอะไรครับเนี่ย
เพราะว่าเธอให้เวลากับเงินของเธอทำงานนานกว่านี่ครับ ข้อคิดที่สำคัญที่สุดเลยคือ อย่ารอครับ เริ่มต้นวันนี้เดี๋ยวนี้เลยครับ ยิ่งเร็ว ยิ่งดี
โอ้โห ตัวเลขค่าเสียโอกาสของการเริ่มช้าแค่ปีเดียวนี่ทำเอาตกใจเลยนะคะ มันตอกย้ำเลยว่าเวลาสำคัญมากจริง ๆ นอกจากเวลาแล้วนะคะ ปัจจัยเรื่องจำนวนเงินที่ใช้เริ่มล่ะคะ หลายคนอาจจะคิดว่า เอ้ย ต้องมีเงินก้อนใหญ่ ๆ ก่อนหรือเปล่าถึงจะเริ่มลงทุนได้ แต่เห็นมีเรื่องเล่าของคุณแม่ที่เก็บแบงค์ห้าดอลลาร์ หรือว่ามีแนวคิดกฎ แปดห้าเจ็ด ที่น่าสนใจ ช่วยอธิบายตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
จริงครับ ความเชื่อที่ว่าต้องมีเงินเยอะๆ ก่อนถึงจะลงทุนได้เนี่ย เป็นอีกกำแพงหนึ่งเลยที่ต้องทลาย เรื่องคุณแม่เก็บแบงค์ห้าดอลลาร์ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับว่าเงินเล็กๆ น้อยๆ เนี่ยพอสะสมสม่ำเสมอมันก็กลายเป็นเงินก้อนได้ ส่วนกฎ แปดห้าเจ็ด นะครับ อันนี้ปรับมาจาก เจ็ดห้าสอง เดิม เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นครับว่า การที่เราลดรายจ่ายเล็กๆ น้อยๆ ที่ดูเหมือนไม่สำคัญเนี่ย เช่นค่ากาแฟแก้วพิเศษที่เราซื้อทุกวัน ค่าสมาชิกสตรีมมิ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ดู หรือค่าอาหารนอกบ้าน แค่สัปดาห์ละไม่กี่ร้อยบาท ถ้าเราเอาเงินส่วนนั้นมาลงทุนแทน ในระยะยาวสัก สิบ ปีนะครับ เงินก้อนนั้นมันจะงอกเงยขึ้นมาเป็นประมาณ แปดร้อยห้าสิบเจ็ด เท่า ของค่าใช้จ่ายรายสัปดาห์ที่เราลดได้เลย
แปดร้อยห้าสิบเจ็ด เท่าเลยเหรอคะ ตัวอย่างเช่นยังไงคะ
เช่น สมมุติเราลดค่ากาแฟได้สัปดาห์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือเดือนละ หกร้อย บาทเนี่ย อีก สิบ ปีข้างหน้า เงินก้อนนั้นอาจจะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบคูณแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ก็คือประมาณแสนสองหมื่นกว่าบาท เกือบแสนสามเลยนะครับ
โห แค่ค่ากาแฟ
ใช่ครับ ข้อคิดคือไม่ต้องรอให้มีเงินเยอะครับ เริ่มต้นด้วยเงินหลักร้อย หรือประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญต่อเดือนเนี่ย ก็สร้างความแตกต่างได้แล้วในระยะยาวครับ
กฎ แปดห้าเจ็ด นี่เปิดโลกเลยนะคะ ทำให้เห็นเลยว่าการประหยัดเล็กๆ น้อยๆ มันไม่ใช่แค่ประหยัดไปวันๆ แต่มันคือการซื้ออนาคตทางการเงินของเราจริงๆ และปัจจัยเรื่องผลตอบแทนล่ะคะ อันนี้ดูเหมือนจะซับซ้อนขึ้นมาหน่อย
จริง ๆ ก็ทำให้ง่ายได้นะครับ มีเครื่องมือช่วยประมาณคร่าวๆอย่างกฎ เจ็ดสิบสอง แค่เอาเลข เจ็ดสิบสอง ตั้ง แล้วก็หารด้วยอัตราผลตอบแทนที่เราคาดหวังเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ ก็จะได้จำนวนปีโดยประมาณที่เงินลงทุนของเราจะเพิ่มเป็น สอง เท่า
อ๋อ กฎ เจ็ดสิบสอง
ครับ เช่น ถ้าคาดหวังผลตอบแทนสัก แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี เงินก็จะโตเป็น สอง เท่าในเวลาประมาณ เก้า ปี ก็คือ เจ็ดสิบสอง หาร แปด ได้ เก้า สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้อัตราผลตอบแทนจะต่างกันแค่นิดเดียว เช่น แค่ ศูน จุดสามเปอร์เซ็นต์หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ย แต่พอเป็นระยะยาว ยี่สิบถึงสามสิบ ปี มันส่งผลให้เงินปลายทางต่างกันมหาศาลเลยนะครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่คำถามสำคัญว่า แล้วเราจะหาเงินจากไหนมาออมหรือมาลงทุนเพิ่ม เพื่อให้พลังพวกนี้มันทำงานให้เราได้เต็มที่ล่ะครับ
นั่นสิคะ นอกจากลดรายจ่ายเล็กๆ น้อยๆ ตามกฎ แปดสิบห้า เจ็ด ที่ว่าแล้วเนี่ย มีวิธีอื่นอีกไหมคะ ที่จะหาเงินมาเพิ่มพลังให้ตัวคูณเงินของเรา โดยที่เราไม่ต้องรู้สึกว่าแบบอดอยากฝืดเคืองเกินไป
มีครับ หนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพเลยก็คือ การทำ Money Audit หรือการตรวจสอบการเงินอย่างละเอียดครับ แนวคิดคือการหาจุดรั่วไหล หรือค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปโดยอาจจะไม่จำเป็น หรือว่าเราสามารถหาทางเลือกที่ถูกกว่าได้ โดยที่ไม่กระทบคุณภาพชีวิตหลักของเรามากนักนะครับ เป็นเหมือนการประหยัดแบบไม่เจ็บตัว หลาย ๆ อย่างเนี่ยทำแค่ครั้งเดียว แต่มันส่งผลประหยัดต่อเนื่องไปยาว ๆ เลย หรือที่เขาเรียกว่าระบบ one and done คือทำครั้งเดียวจบนะครับ
อ๋อ one and done ทำครั้งเดียวจบ
สอง. ถามคำถาม สาม ข้อกับแต่ละรายการครับ คือ หนึ่ง. มันจำเป็นจริง ๆ หรือเป็นแค่ความต้องการ สอง. ถ้าจำเป็นเนี่ยต้องใช้บริการรูปแบบนี้ แพ็กเกจนี้เป๊ะๆเลยไหม และ สาม. คือมีทางเลือกอื่นที่ให้ผลใกล้เคียงกันแต่ว่ามันถูกกว่านี้ไหม
ตัวอย่างเช่นอะไรได้บ้างคะสำหรับการตรวจสอบหรือ Money Audit เนี่ย
ได้หลายอย่างเลยครับ เช่นลองโทรไปต่อรองค่าเบี้ยประกันดู อาจจะลองเพิ่มค่าเสียหายส่วนแรกหรือ deductible เล็กน้อย หรือตรวจสอบแพ็กเกจมือถืออินเทอร์เน็ตเคเบิลทีวีว่าเราใช้คุ้มค่าไหม หรือมีโปรใหม่ที่ถูกกว่าหรือเปล่า การ refinance หนี้บ้านหรือหนี้อื่น ๆ เพื่อให้ได้ดอกเบี้ยต่ำลง อันนี้ก็ช่วยได้เยอะ หรือแม้แต่การเปรียบเทียบราคาประกันรถยนต์ หรือค่าประกันต่างๆ ที่เราใช้อยู่เป็นประจำ อย่างผู้เขียนหนังสือต้นทาง เขาก็เล่าว่าแค่เปลี่ยนจากเคเบิลทีวีแบบเดิม ไปใช้ YouTube ที วี เนี่ย ก็ประหยัดไปเดือนละ หกสิบห้า เหรียญ ซึ่งถ้าเอาเงินส่วนนี้ไปลงทุนต่อเนื่อง สามสิบ ปี อาจจะกลายเป็นเงินแสนสองหมื่นกว่าเหรียญเลยนะครับ
โห ไม่น้อยเลยนะคะ
ครับ หัวใจสำคัญคือ เมื่อหาเงินจากการประหยัดได้แล้วเนี่ย ต้องล็อกเงินนั้นไว้สำหรับออมหรือลงทุนทันทีเลย ตั้งเป็นระบบหักอัตโนมัติไปเลยยิ่งดีครับ จะได้ไม่เผลอใช้
การทำ Money Audit นี่เหมือนเราไปหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในรายจ่ายประจำของเราเลยนะคะ น่าสนใจมาก แล้วแนวคิดเรื่องการทดลองใช้ชีวิตหรือ Life Experiments ล่ะคะ อันนี้ฟังดูท้าทายดีค่ะ
ใช่ครับ แนวคิดนี้คือชวนให้เราตั้งคำถามกับสมมติฐานเดิมๆของเรา เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ การใช้เงิน ว่าจะเป็นยังไงถ้า ลองท้าทายตัวเองดูครับ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ เช่น จะเป็นยังไงถ้าเรางดกาแฟลาเต้จากร้านดังทุกวันเป็นเวลาหนึ่งเดือน ไปจนถึงเรื่องใหญ่ ๆ ที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตได้เลย เช่น จะเป็นยังไงถ้าเราลองย้ายไปอยู่เมืองที่ค่าครองชีพถูกลง หรือจะเป็นยังไงถ้าเราลองใช้ชีวิตโดยมีรถยนต์แค่คันเดียว หรืออาจจะไม่มีเลย
ไม่มีรถเลย อันนี้ดูจะยากนะคะสำหรับบางคน
อาจจะยากครับ แต่ก็เป็นการทดลองที่น่าสนใจนะครับ แหล่งข้อมูลเขาแนะนำให้ลองการทดลอง ยี่สิบเอ็ด วันครับ คือเลือกสิ่งที่เราสงสัยว่า เอ๊ะ มันอาจจะไม่จำเป็นกับชีวิตเราจริงๆ สักอย่างหนึ่ง แล้วลองใช้ชีวิตโดยไม่มีมันดูเป็นเวลา สาม สัปดาห์ เช่น งดดูเคเบิลทีวีหรือสตรีมมิ่งไปเลย ลดการกินข้าวนอกบ้านลงครึ่งหนึ่ง หรือถ้าปกติขับรถไปทำงาน ลองใช้ขนส่งสาธารณะดู เน้นว่าให้ลองทีละอย่างนะครับ พอครบ สาม สัปดาห์ เราจะรู้เองว่าเรารู้สึกยังไง มันจำเป็นแค่ไหน แล้วการเปลี่ยนแปลงนั้นนะมันช่วยให้เราประหยัดเงินได้เท่าไหร่ ซึ่งเงินที่ประหยัดได้นี้แหละครับ จะไปเร่งให้เราถึงเป้าหมายอิสรภาพทางการเงินได้เร็วขึ้นแบบไม่น่าเชื่อเลย
เร็วขึ้นขนาดไหนคะ พอจะมีตัวอย่างไหม
มีครับ อย่างเช่นการตัดค่าเคเบิลทีวีที่ไม่ค่อยได้ดูเนี่ย อาจจะทำให้เกษียณเร็วขึ้นได้ถึง สาม ปี
สาม ปี
ใช่ครับ หรือการใช้ชีวิตโดยไม่มีรถยนต์ ซึ่งในแหล่งข้อมูลเขาชี้เลยนะครับว่า เป็นตัวการอันดับหนึ่งเลยที่สูบเงินและขัดขวางอิสรภาพทางการเงินของคนส่วนใหญ่ อันนี้อาจจะทำให้เกษียณเร็วขึ้นได้ถึง แปด ปีเลยทีเดียวครับ
ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยเป็นระยะเวลาที่น่าสนใจนะคะ พอที่จะให้เราปรับตัวแล้วก็เห็นผลจริง ๆ เรื่องนี้ทำให้คิดถึงพลังแห่งนิสัยหรือ power of habit เลยค่ะ ที่ว่าการใช้จ่ายส่วนใหญ่ของเรามันถูกขับเคลื่อนด้วยความเคยชิน มากกว่าการตัดสินใจแบบมีเหตุผลทุกครั้งไป แล้วก็ความเชื่อผิดๆอีกอันที่ว่าการประหยัดคือการเสียสละ ความสุข อันนี้มันฝังหัวเรามานานเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ความเข้าใจเรื่องนิสัยนี่สำคัญมาก หลายครั้งเลยสิ่งที่เราคิดว่าเป็นการเสียสละในตอนแรกอย่างการงดกาแฟแพงๆทุกวัน หรือยอมใช้ของที่อาจจะตกรุ่นไปบ้าง พอเราทำไปสักพักจนมันชินแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราขาดอะไรไปเลย แถมอาจจะไปพบความสุขจากสิ่งอื่นที่มันเรียบง่ายกว่า หรือมีความสุขกับการเห็นเงินออมมันเติบโตแทนก็ได้นะครับ
อืม จริงค่ะ
การทดลองใช้ชีวิต ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย มันก็คือการพยายามสร้างกิจวัตรใหม่ขึ้นมาทดแทนกิจวัตรเดิม โดยใช้หลักการเดิมคือ มีสัญญาณกระตุ้น เช่น พักเที่ยง เราก็เปลี่ยนกิจวัตร เช่น แทนที่จะเดินไปซื้อกาแฟแพงๆ ก็อาจจะชงกาแฟจากที่ทำงาน หรือเดินเล่นแทน เพื่อให้ได้รางวัลที่เราต้องการ เช่น รู้สึกสดชื่น หรือรู้สึกดีที่ประหยัดเงินได้ การเปลี่ยนนิสัยพวกนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลยที่จะปลดล็อกเงินไปจัดการกับสมอที่ถ่วงเราอยู่ นั่นก็คือหนี้สินครับ
การเปลี่ยนนิสัยนี้สำคัญจริง ๆ นะคะ เพราะมันดูเหมือนจะเชื่อมโดยตรงเลยกับอุปสรรคใหญ่ที่คุณพูดถึงตอนต้น เรื่องหนี้สินที่ว่าเป็นเหมือนสมอถ่วงเราไว้เลย แหล่งข้อมูลที่เราดูมา มีแนวทางจัดการกับสมอนี้ยังไงบ้างคะ ให้เราหลุดพ้นได้เร็วขึ้น
เป็นคำถามที่ดีครับ เพราะการจัดการหนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากจริง ๆ ในการเร่งสู่อิสรภาพทางการเงิน แหล่งข้อมูลเขาแนะนำกลยุทธ์หลัก ๆ สี่ ขั้นตอนครับ หนึ่ง คือหยุดสร้างหนี้เพิ่ม ข้อนี้อาจจะฟังดูง่ายนะครับ แต่ทำยากที่สุดเลย และก็สำคัญที่สุดด้วย ต้องตัดวงจรการใช้จ่ายเกินตัว หรือการก่อหนี้โดยไม่จำเป็นให้ได้ก่อน
หยุดให้ได้ก่อน
ใช่ครับ สอง คือพิจารณากำจัดหนี้ บางครั้งการยอมขายสินทรัพย์บางอย่างที่เราซื้อมาด้วยเงินกู้ เช่นรถหรูที่ไม่จำเป็น หรือบ้านที่ใหญ่เกินไปเนี่ย อาจจะเป็นทางลัดในการกำจัดหนี้ก้อนใหญ่ได้เร็วขึ้นนะครับ สาม คือ refinance มองหาทางลดภาระดอกเบี้ย โดยเฉพาะหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงๆ เช่นหนี้บัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล ลองหาทางรวมหนี้หรือขอลดดอกเบี้ยดู แต่ต้องอ่านเงื่อนไขดีๆนะครับ บางทีอาจมีค่าธรรมเนียมแฝง
อืม ต้องดูดี
ครับ และ สี่ คือชำระหนี้อย่างมีกลยุทธ์ อันนี้มี สอง แนวทางหลักๆ ที่นิยมกัน คือ debt snowball อันนี้คือการจ่ายคืนหนี้ก้อนเล็กที่สุดให้หมดก่อน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ
อ๋อ ให้รู้สึกดีก่อน
ใช่ครับ กับอีกวิธีคือ debt avalanche อันเนี้ยคือมุ่งเน้นจ่ายคืนหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงสุดก่อน วิธีนี้จะช่วยประหยัดดอกเบี้ยโดยรวมได้มากกว่าในระยะยาวครับ ก็เลือกวิธีที่เหมาะกับนิสัยและสถานการณ์ของเรา
แล้วลำดับความสำคัญล่ะคะ ระหว่างการทุ่มเงินทั้งหมดไปโปะหนี้เลย กับการแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนด้วย ควรทำยังไงดี หลายคนอาจจะคิดว่าต้องปลดหนี้ให้หมดเกลี้ยงก่อนถึงจะเริ่มลงทุนได้
นั่นเป็นคำถามคลาสสิกเลยครับ และแหล่งข้อมูลก็ให้มุมมองที่น่าสนใจว่าทำไมการเริ่มลงทุน แม้จะยังมีหนี้อยู่เนี่ย ถึงมักจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีกว่าการรอให้หนี้หมดก่อน โดยเฉพาะถ้าเป็นหนี้ดอกเบี้ยต่ำๆนะครับ มีเหตุผลหลักๆ อยู่ ห้า ข้อครับ หนึ่ง คือเงินสมทบจากนายจ้าง employer match ถ้าเราลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ provident fund แล้วนายจ้างมีเงินสมทบให้เนี่ย อันนี้คือผลตอบแทนการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เราไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลย การไม่ลงทุนเพื่อให้ได้ match ก็เหมือนเราทิ้งเงินฟรี ๆ ไปเลย
โอ้ใช่เลยค่ะสำคัญมาก
สอง คือ โอกาสที่เสียไปแล้วเรียกคืนไม่ได้ พวกสิทธิประโยชน์ทางภาษีจากการลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ หรือการใช้สิทธิ์ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ย มันมีโควต้าต่อปี ถ้าปีนี้ไม่ใช้ก็เสียสิทธิ์ไปเลยครับ เรียกคืนไม่ได้ สาม คือการสร้างนิสัย การเริ่มลงทุนแต่เนิ่นๆ แม้จะจำนวนไม่มากเนี่ย มันช่วยสร้างวินัยและนิสัยการออมการลงทุนที่ดี ซึ่งสำคัญมากในระยะยาว
สร้างนิสัยให้ชิน
ใช่ครับ สี่ คือ ความเป็นจริง บางทีแผนการชำระหนี้ของเราอาจจะไม่เป็นไปตามคาดเสมอไป อาจจะมีเหตุฉุกเฉินเข้ามาแทรก การมีเงินลงทุนสำรองไว้บ้าง ก็ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นได้ และ ห้า คือเวลา อย่างที่เราคุยกันไป พลังทบต้นมันต้องการเวลา ยิ่งเริ่มเร็วผลตอบแทนยิ่งงอกเงย การรอจนหนี้หมด ซึ่งอาจจะใช้เวลาหลายปีเนี่ย เท่ากับเราเสียเวลาอันมีค่าในการลงทุนไปเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นแนวทางที่ดูจะสมดุลที่สุดก็คือ จัดการหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงมากๆก่อน เช่น บัตรเครดิต สินเชื่อนอกระบบที่ดอกเบี้ยเกิน สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยเร่งจัดการให้เร็วที่สุด ควบคู่ไปกับการเริ่มลงทุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ให้ได้เงินสมทบเต็มจำนวนจากนายจ้างก่อน แล้วค่อยจัดสรรเงินที่เหลือไปเร่งโปะหนี้ก้อนอื่นๆ หรือลงทุนเพิ่มตามลำดับความสำคัญครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ แสดงว่าไม่จำเป็นต้องเลือกว่าจะโปะหนี้อย่างเดียวหรือลงทุนอย่างเดียว แต่สามารถทำควบคู่กันไปได้อย่างมีกลยุทธ์ ทีนี้พอเราเคลียร์เรื่องหนี้ได้ระดับหนึ่ง หรือเริ่มจัดสรรเงินมาลงทุนแล้วเนี่ย ความเชื่อที่ว่า โอ๊ย การลงทุนมันซับซ้อนต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น มันก็เข้ามาหลอกหลอนอีกแล้วค่ะ มีทางลัดให้การลงทุนเป็นเรื่องง่าย ๆสำหรับคนทั่วไปไหมคะ
มีแน่นอนครับ และนี่ก็เป็นอีกความเชื่อที่ต้องทลายเหมือนกัน การลงทุนไม่จำเป็นต้องซับซ้อน หรือใช้เวลามากมายเลยครับ หัวใจสำคัญคือการเข้าใจหลักการพื้นฐานง่าย ๆ เริ่มจากความแตกต่างระหว่างกองทุนรวม สอง ประเภทหลักๆ ก่อนนะครับ คือกองทุนแบบ Active อันนี้คือมีผู้จัดการกองทุนพยายามเลือกหุ้นหรือตราสารหนี้ เพื่อจะเอาชนะตลาด ซึ่งเอ่อส่วนใหญ่มักจะทำไม่สำเร็จในระยะยาวนะครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างสูง
แพงกว่า
ใช่ครับ กับอีกแบบคือ Index Funds หรือกองทุนดัชนี อันนี้คือลงทุนล้อไปตามดัชนีตลาดเป้าหมายเลย เช่นอิงตามดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ของไทย หรือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของสหรัฐ คือข้อมูลจากการศึกษาเยอะมากครับ โดยเฉพาะจากนักลงทุนระดับตำนานอย่างแจ็คโบโกหรือเบอร์ตันมอร์คิวเลียวเนี่ย ชี้ตรงกันเลยว่า ในระยะยาวแล้ว Index Funds ส่วนใหญ่ มักจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่ากองทุน Active ส่วนใหญ่ สาเหตุหลักๆ เลยก็คือเรื่องค่าธรรมเนียมที่ต่ำกว่ามากๆ แค่ค่าธรรมเนียมที่ต่างกัน หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยอาจจะดูไม่เยอะนะครับ แต่พอทบต้นไป ยี่สิบถึงสามสิบ ปี มันสามารถกัดกินผลตอบแทนของเราไปได้มหาศาลเลย
อืม หายไปเยอะเลย
ใช่ครับ ดังนั้นกฎเหล็กข้อแรกของการลงทุนง่ายๆ เลยก็คือ เลือกกองทุน Index Funds ที่มีค่าธรรมเนียมต่ำที่สุดเท่าที่จะหาได้ครับ
โอเคค่ะ พอเราเลือกกองทุน Index Funds ที่ค่าธรรมเนียมต่ำแล้ว ต้องจัดพอร์ตยังไงให้มันไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากคะ
สำหรับมือใหม่หรือคนที่ไม่ต้องการความยุ่งยากเลยนะครับ ทางเลือกที่ง่ายที่สุดเลยคือ กองทุนรวมตามเป้าหมายเกษียณ หรือ Target Date Retirement Funds ที ดี อาร์ Funds ครับ
ที ดี อาร์ Funds
ใช่ครับ กองทุนประเภทนี้เขาออกแบบมาให้เหมือนลงทุนกองเดียวจบเลย โดยที่กองทุนจะปรับสัดส่วนการลงทุนระหว่างสินทรัพย์เสี่ยง เช่น หุ้น กับสินทรัพย์ปลอดภัย เช่น ตราสารหนี้ ให้เหมาะสมกับช่วงอายุของเราโดยอัตโนมัติเลยครับ ยิ่งเราใกล้เกษียณ สัดส่วนหุ้นก็จะค่อยๆ ลดลง ตราสารหนี้ก็จะเพิ่มขึ้น เพื่อลดความผันผวน เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการความสะดวก ไม่อยากมาปรับพอร์ตเองบ่อยๆ ครับ
อ๋อ สะดวกดีจังค่ะ กองเดียวจบเลย
ใช่ครับ หรืออีกทางเลือกที่นิยมกันสำหรับคนที่อยากจัดพอร์ตเองแบบง่ายๆนะครับ ก็คือพอร์ต สาม กองทุน หรือ three Fund Portfolio ซึ่งโดยทั่วไปก็จะประกอบด้วย หนึ่ง. กองทุนดัชนีหุ้นในประเทศ เช่น อิง เซ็ต ห้าสิบ หรือ Set Index สอง. กองทุนดัชนีหุ้นต่างประเทศ เช่น อิงดัชนีหุ้นทั่วโลก หรือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ สาม. กองทุนดัชนีตราสารหนี้ในประเทศ เช่น อิงดัชนีพันธบัตรรัฐบาล การมี สาม กองนี้ก็ช่วยกระจายความเสี่ยงได้ดีในระดับหนึ่ง และยังคงหลักการเดิมคือใช้ Index Fund ค่าธรรมเนียมต่ำ แล้วก็ลงทุนระยะยาว ไม่ต้องพยายามไปจับจังหวะตลาดครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เลือกลงทุนใน Index Funds ค่าธรรมเนียมต่ำ อาจจะเริ่มง่ายๆจาก ที ดี อาร์ Fund กองเดียว หรือถ้าอยากจัดเองก็ลองดูพอร์ต สาม กองทุน แล้วเรื่องบัญชีที่ใช้ลงทุนล่ะคะ เห็นมีหลายประเภทเหลือเกิน ทั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ อรม เอส เอส เอฟ มันต่างกันยังไง แล้วเราควรจะเลือกใช้อันไหนก่อนดีคะ
เรื่องบัญชีก็สำคัญครับ เพราะมันเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางภาษี ซึ่งก็เหมือนกับเราได้ผลตอบแทนเพิ่มฟรีๆจากรัฐเลยนะครับ บัญชีหลักๆ ที่คนไทยเราคุ้นเคยกันดีก็จะมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ Provident Fund หรือ พี วี ดี อันนี้สำคัญมากถ้าบริษัทที่เราทำงานมีให้นะครับ เพราะนอกจากเงินของเราเองแล้ว ยังมีเงินสมทบจากนายจ้างหรือ Employer Match ด้วย แล้วก็มักจะมีสิทธิประโยชน์ทางภาษีตอนนำส่งเงินเข้ากองทุน
อันนี้คือต้องคว้าไว้ก่อนเลยใช่ไหมคะ ถ้ามี match
ใช่ครับ สำคัญสุดเลย กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ อาร์ เอ็ม เอฟ อันนี้จะเน้นลงทุนระยะยาวเพื่อเกษียณจริง ๆ ต้องถือตามเงื่อนไข คืออายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ แล้วก็ลงทุนต่อเนื่องอย่างน้อย ห้า ปี ถึงจะได้สิทธิลดหย่อนภาษีเต็มที่ กองทุนรวมเพื่อการออม เอส เอส เอฟ อันนี้จะเน้นลงทุนระยะกลางถึงยาว ลดหย่อนภาษีได้แต่ต้องถืออย่างน้อย สิบ ปีครับ อาจจะมีบัญชีอื่น ๆ อีก เช่น เอช เอส เอ ในสหรัฐที่เน้นออมเพื่อสุขภาพ แต่ในไทยหลักๆ ก็คือ พี วี ดี อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ นี่แหละครับ ทีนี้ลำดับความสำคัญที่โดยทั่วไปแนะนำกันนะครับ คือ หนึ่ง. ใส่เงินในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ พี วี ดี ให้เต็มสิทธิ์ที่นายจ้างสมทบให้สูงสุดก่อนเสมอ เพราะนี่คือผลตอบแทนฟรีที่เราไม่ควรพลาด
อันดับแรกเลย
ครับ สอง. จากนั้นค่อยพิจารณาใช้สิทธิ์ อาร์ เอ็ม เอฟ และหรือ เอส เอส เอฟ ตามเป้าหมายและระยะเวลาการลงทุนของเรา เพื่อประโยชน์ทางภาษีเพิ่มเติม สาม ถ้ายังมีเงินเหลือหรือต้องการลงทุนนอกเหนือจากนี้อีก ก็สามารถลงทุนในบัญชีลงทุนทั่วไปผ่านบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ ได้ครับ หลักการคือใช้ประโยชน์จากบัญชีที่ให้สิทธิทางภาษี และเงินสมทบให้เต็มที่ก่อนเสมอครับ
ฟังทั้งหมดมาถึงตรงนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะว่า การเดินทางสู่อิสรภาพทางการเงินเนี่ย มันไม่ได้เริ่มที่การต้องมีรายได้สูงปรี๊ดหรือการเป็นเซียนลงทุนอะไรเลย แต่เริ่มจากการเปลี่ยนความเชื่อ แล้วก็พฤติกรรมของเราเองนี่แหละ ทั้งการเข้าใจพลังทบต้น การกล้าตรวจสอบ แล้วก็ปรับลดรายจ่าย การทดลองใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ ๆ การจัดการหนี้อย่างมีกลยุทธ์ และการเริ่มต้นลงทุนอย่างเรียบง่ายแต่สม่ำเสมอ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรสำหรับตัวดิฉันเองนะคะ มันหมายความว่าอิสรภาพทางการเงินไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้จริงสำหรับทุกคนที่ตั้งใจค่ะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการทรอกุนวีน หรือ empowerment ให้เราสามารถควบคุมอนาคตทางการเงินของตัวเองได้จริง ๆ แล้วก็ถ้าจะให้ทิ้งท้ายข้อคิด เพื่อต่อยอดไปจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้นะครับ บางทีการทดลองใช้ชีวิตที่สำคัญที่สุด อาจจะไม่ใช่แค่การลองงดกาแฟ หรือลองไม่มีรถ แต่อาจจะเป็นการลองตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงจังดูว่า อะไรคือคำว่าพอสำหรับเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่ในแง่ของวัตถุสิ่งของนะครับ แต่รวมถึงประสบการณ์ หรือสถานะทางสังคมที่เราอาจจะกำลังไล่ตามอยู่ การค้นพบและนิยามคำว่าพอที่มันสอดคล้องกับคุณค่า และความสุขที่แท้จริงของเราเองเนี่ย อาจจะเป็นกุญแจดอกสุดท้าย ที่ไม่เพียงแต่จะเร่งเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินนะครับ แต่ยังอาจจะนำไปสู่อิสรภาพในมิติอื่น ๆ ของชีวิตที่มีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่ตัวเลขในบัญชีก็เป็นได้ครับ